ไหน
มากินนี่ทุกคน
บางทีเขาไม่ บางทีก็ไม่ได้มา
เขาไม่มา เราไม่มา
เออ เราไม่มาด้วย บางทีมาเขาก็ไม่เจอเขา เขาไม่มา
ย่างไก่นะทุกคน
ถึงประมาณอีก 5 นาทีได้ครับ
อันนี้ก็แวะมาร้านเก่าร้านเดิมนะทุกคน เป็นร้านกับข้าวที่ว่าสามารถยืนกินได้นะ มื้อนี้บ่าวแนวก็แวะมาอีกมื้อหนึ่งแล้วกันทุกคน หลังจากบ่ได้มาโดนเลยแหละทุกคนเลย ร้านนี้ก็เป็นร้านที่ว่าเข้ามาก็จะมาแวะกินอยู่นี่แหละทุกคน นะ
10 บาท แซ่บเวอร์ แซ่บเวอร์ เร็วพี่น้องเร็ว
อันนี้ก็บ่ได้มาโดนแล้วร้านนี้
ตับเบิดครับ ตับเบิด
ย่างไก่นะทุกคน ครับ
ถึงประมาณอีก 5 นาทีได้ครับ
อันนี้เป็นย่างนะ ไก่ย่างนะทุกคนนะ นี่ บ่เว้าหยังหลายแล้วทุกคน มื้อนี้ขอจัดจักหน่อยแล้วกัน นี่แจ่วปลาแดกนะ มา แจ่วปลาแดกนะ กะเป็นร้านที่ว่ามากินหลายรอบแล้วแหละ ร้านนี้กะสองสามรอบเลย มากินตลอดเลยแหละทุกคน
สองสามรอบแซ่บปะล่ะ
<laughs> แซ่บ แซ่บ แซ่บ
แซ่บตลอดที่สามรอบแรก รอบสองก็แซ่บ
แซ่บอยู่ แซ่บอยู่ ได้เรื่องอยู่ ได้การ ได้การนี่นะ เพิ่นก็ย่างใหม่ๆ เลยนะทุกคน ย่างใหม่ๆ นี่ มีหมู มีหยังหลายอย่างนะ ไก่ ไก่หมูนะ ครบเครื่องคือกันนะทุกคนนะ
มีหมู มีไก่ มีตับ มีดาก
มีเป็ด
บ่มี
เอาเข้ากันแล้วกัน
มีแต่แก๊ปล้วนๆ ไอ้พวกสามล้อจอดอยู่หั่น
ลองหมูก่อนนะ
มา
มา เอาเลยครับ ขอพัน
เอาห้องแต่แม่ลูกค้าเลย เงียบเงียบอยู่เลย
แซ่บเวอร์ แซ่บเวอร์เร็ว
เป็นไง
จะหมดแล้ว จะหมดแล้ว
ยังไงว่าบ่ได้เป็น
บรรยากาศ บรรยากาศหน้าร้าน อันนี้ครับเป็นท่าเรือราชินีนะ ลงมาจากเรือราชินี
พร้อมกันนี่เนาะ
ข้างหน้าจะเป็นตลาดดอกไม้นะทุกคน เอาลงมาจากเรือท่าเรือราชินี แล้วว่าขึ้นมาจากรถไฟ MRT สนามไซนะ ก็จะเห็นร้านเพิ่นตั้งอยู่นี่ ร้านเพิ่นนะ มาแล้วก็มากินค่อนข้างที่จะบ่อยนะ
จังหวัดกระเบื้องคือกัน มันมาแต่สุขุมวิทนี่ มาแต่สุขุมวิท 139 บาท มาแต่สุขุมวิท มันเอาให้เขาเบิ่งเลย
มันเอาหยังวะ มันเอาม่วนบ่
บ่ฮู้คือกัน แต่ว่ามันเอา
จากนิวสยาม สามล้อไฟฟ้า ไปไกล ไป 39 บาท มันสิได้หยังไง เกิน 100
คักเลยทุกคนว่ะ
เกิน 180 เห็นแต่เนี่ยก็ดีดูเลย
ไปโรงเรียน
ครับ
ไปโรงเรียน ไป
นอนพี่น้องนะ
ธรรมดา 150 บาท สามล้อ ตื่นเช้ามา รถเดี๋ยวนี้
เด้อ ฮ้อนดีเด้อ
เขาบ่เนี่ย เขาบ่เนี่ย
ฮ้อน ฮ้อน เขาก็ออกเลย
เขาว่าบอกแล้วราคาร้านกันแต่บ่ได้หยัง
เขาเข้าเลย
เออ บ่ได้ พ่อค้าร้านนี้บ่ตั๋วเด้
เขาออกเตาใหม่เนาะ
แต่ว่ารถเก็บ แต่ว่ารถสามล้อม่วน เขาบอกเขาได้หลาย
อ๋อ
เงินเดือนเขา
เนาะทุกคน
เห็นอยู่ติดป้ายบอก 17,000
ยืนกินกันแบบนี้ง่ายๆ นะทุกคน
แต่ว่าแต่ตอนที่มันน่ะ แต่ว่าตอน
ก็บ่เห็นมาแล้ว
ตอนแรกมันเที่ยวเดียวเจ้าเดียวเนาะ บ่ได้ไปคือรถเมล์ตัวนี้เด้ อาจสิลดราคาลงคือว่าน่ะ รถนี้ไปคือรถเมล์เด้
ครับพี่น้อง
มันจะมีผักอะไรบ้างนะ
แซ่บ พ่อค้าจะผักลงเจ้าพระยาเลย
มันอยู่อะไรเนี่ย
จะมีผักบ่
ผักกรอบๆ เย็นๆ แช่เย็น
มีผักมีหยังไง แก้วมี
ไปทางเดียวกัน
เขาท่านะทุกคนนะ
ถ้าร้าน ถ้าเรียกร้านที่นี่ก่อน เขาท่า
เขาท่าแล้วที่นี่เนาะ
บ่ได้กินเด้ มาอยู่นี่แหละ กลางสะพานนี่แหละ สะพานเจริญรัตน์นี่แหละ
5-6 โมงเนาะ
สะพานลิงน่ะ สะพานเจริญรัตน์นะ ฮอดนี่ได้กินแท้
เดียวก็ 400 กว่าบาท
มาเป็นพ่อค้าแต่ละพ่อค้าก็ไม่ขาย
ครับ มัก มาจอดที่นี่ 5 โมง พวกนี้
เฮ้ย เอารถมา รถมาแจ้ง
เมื่อเบิด แต่บ่ได้ก็คือจบ
เอารถมืดทะลึ่งมา
พักอยู่ไหนล่ะครับ อยู่พระราม 2
10 บาท 10 บาท 10 บาท แซ่บเบอร์ แซ่บเบอร์เร็ว
ของข่อยอยู่เลยวัดพุทธไป
โอ้ แต่ผมระยะแล้ว เพราะว่ากัน ผมเข้าทางวัดพุทธก็เลย
อันนี้เลยวัดพุทธไปอีซูซุ คอนโด คอนโดนี่
เพราะว่ากันแหละครับผม เพราะว่าคันยามรถติดก่อนนี่ ผมเข้าทางวัดพุทธก็เลย
ครบเลย เอาเลยครับ เอาเลย ลุยเลย เอาละ 5 ไม้ละ 10
ยากพอมัน
นี่จังหน่อยนี่ เบิดเวลาจังหน่อย
หลายคนทั้งแซ่บ ยับ ยับถอย นี่คนกินน้ำยา ยับถอย ยับถอย ยับเข้าไปเลย ผู้อื่นก็ได้ยับน้ำ
นี่แล้วนี่
เอาขางเขาก็จะเล่นไฮโล เคยเล่นบ่ไฮโล เอาขางเขายับนั่ง เอาโตเขา
ไฮโลผมแย่ครับแล้ว
เอาขางเขาไว้นะเลย เขาหมดทุกคน กินแบบบ้านเฮา ลูกทุ่ง ลูกทุ่งเด้อ ว่ากันที่หน้าที่กิน กินอย่างเดียว คันว่าพ่อค้าว่าแซ่บบ่แซ่บแค่นั้นจบ
1,200
คันเขาตำกันโหดเอา
สามล้อ
นี่นะมันแซ่บอ่ะ
1,100 สองคัน 2,000 2,000 ชาวบ้านอีก 2,000 แต่สมัย
ผักหนอกพี่น้อง
หนักเข้าไปอีกเนาะ
หนัก หนัก
เดี๋ยวผมนี่ ทั้งค่าจอด
ดูเห็นกันกินกัน
แม่น เดี๋ยวนอนกิน กินน้อยก็สามารถได้กินไปตลอดชีวิต
ค่าไฟก็บ่ได้ใช้ ค่าน้ำบ่ได้เสีย
10 บาท 10 บาท แซ่บเวอร์ แซ่บเวอร์นะครับ
มากินทุกวันเลย ทุกวันไหม
ไหน
มากินที่นี่ทุกวันไหม
บางทีเขาไม่ บางทีก็ไม่ได้มา
เออ เขาไม่มา เราไม่มา
เออ เราไม่มาด้วย บางทีมาเขาก็ไม่เจอเขา เขาไม่มา
ต่างคนต่างไม่มา
เออ
ขอเอาไว้ อันนี้ขอเอาไป ขอลองไว้
เขาไม่มา ไม่เจอเขาอีก
งานมาตั้งใจมาไม่เจอพ่อค้า
บ่เสียเดือน
มาทุกวันเลย เที่ยวปากคลอง
2 ปี
500 ปี เอามือมาเก็บ
เดือนละ 500
ของพวกผมเนี่ยเดือนละ 8 อยู่สยามภาคหลัง เดือนละภาคมาไล่
800
มันเหลือสามคันหลาย บักอันนั้นหนีแล้ว อยู่บ่ได้ บักไอ้อีที่บักยัง
ยังไม่มีขายรถ
เออ บักขายรถ ไอ้มันเป็นหนี้หลาย มันเป็นหนี้หลายแล้วมันมาหาเงิน เมียมันพาไป
10 บาท ฮอต 10 บาท
คนไป
Everything for one 10 บาท
เมีย
Pork and chicken.
เมียครับ เดือนละ 8 ได้น่ะ อันนี้สี่ เดือนละสี่ได้น่ะ แต่ก่อนเดือนละหก พอมีสี่ เหลือสามก็เลยว่า พอสามคนเนี่ยเขามันหาเงินยาก ต้องเป็นอีกคนละ 100 เนาะ เป็นอีกแปดแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้ เออ ก็ต่อหม่องไหม คนละ 100 ไหม สองหม่อง 200 ไหม นั่นแหละ เอาตามพวกเขา
เนี่ยเป็นไก่เนาะ
คันมันจังหวะดีๆ มันก็โอเคอยู่ แต่ว่าลางเทื่อนี่ก็จนลืมชั่วโมงนี้ บ่หลังรถเนี่ย นั่งรอบ่ไหว เมื่อย อยู่นำรถคันของ ไปจอดบ่หลังเลย
นี่ลงหนองไห้นี่ เครื่องเล่นนี่
เฮ้ย วันนี้นกกลับแล้ว
เอาให้เอาแป้งหมดเลย
ลากกลับแล้วมื้อนี้บ่ได้กินขนมปังกลับบ้าน
เฮ้ย เร็ว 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 เฮ้ย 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 ของแท้เว้ย เดี๋ยวเบ็ดมึงหาย เดี๋ยวเบ็ดหาย
หลุดเด้ มันติดแฮงโพด
โอ้ย มันเป่าโพดมาแล้ว มันก็เลยข้ามอยู่ มันปาดซื่อๆ ไอ้ซิด มันกินเข้าไปนี่มันเลิกไปละ โอ้ยเนาะ หามเลยบาดสิได้มันบ่มี ทำบาปบ่ขึ้น บ่ได้ว่าเรื่องไปยังไง
เป็นบรรยากาศแลงๆ
ยกมาเลยได้ เปิดกล้องปี
ไป ครับ สู้
เอาทุกคน ประมาณนี้แหละครับผม ประมาณนี้แหละพี่น้อง บ่มีหยังหลาย แวะมากินข้าวแล้วครับ เราไปกันต่อครับ ทุกคน คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกัน เจอกัน EP ต่อไปทุกคน ไปแล้ว